สวัสดีค่ะวันนี้พี่หมอกจะมาตีกลองนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้พี่หมอกน้องตะวันต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราของช่องพี่หมอกน้องตะวันด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่ะวันนี้พี่หมอกจะมาตีกลองนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อกี้พี่หมอกโดนขอโทษนะครับ อันนี้ดีกว่าไหม แต่มีพลาดนิดนึงใช่ไหม สวัสดีครับ